สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พี่น้องกำลังอยู่ในซ่องหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ครับ มื้อนี้มาหายิงกบคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้มากับลุงกัญญาคือเก่า มื้อนี้ บ่าวที่โจนำอีกผู้หนึง
หลานผู้หนึ่งมานำ
มากัน 3 คน
สามคน
มื้อนี้เป็นทินเพิ่นฝั่งกลางนี่เพิ่นถนัด ก็เลยสิพามาเบิ่ง
หน้าเพิ่นอยู่จังซี่เพิ่นก็เลยพามา
เห็นสานี่ต้นลง2โต้พี่น้องโต้ใหญ่ๆแต่กะ บ่ฮู้ว่าสิยิงได้บ่เบิ่งสะพี่น้อง สาใหญ่แห้งแต่คนหลายคน ก็สินั่งถ้าเบิ่งก่อน รุ่นบัดต้อนยิงเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งเงยขึ้นตั้งหัวเด้อพี่น้องเอ้ยอันเบิ่งแหล่ๆเทิงๆกัน
ฝนกะแลส่งคือสิตก อ๋อ
เออไปนั่งพุ่น
กบขึ้นทางลุงกัญญาเด้อพี่น้อง ลุงกัญญาสิเป็นคนยิง โอ้ย ขนาดนิ่งไว้ ขนาดนิ่งไว้ย่างขนาด น่าเสียดาย กบขึ้นติดพังเลยพี่น้อง แมนบ่แมนก็ยิ่งละใกล้ปะนี่ จากแมนกบหรือแมนงาใหม่บุ แต่บ่แมนก็ต้องยิ่งไว้ก่อนละ มันสงสัยแล้วเทื่อนึง สิถือบ่ละใกล้ปะนี่ นี่ถือเด้แม่นบ่ ถือบ่พอลุงวะ บ้า อันว่าบ่ถือสิซ้ำอีกดอกหนึง มันถือแล้วได้คิดว่า อันบ่ถือคือบ่มุด ตัวนี้ถือหากไม่เลย
บ่แม่นกบซ้ำ
บ้า
กบมันบ่ถือแต่ว่ามันอยู่ผู้ดินลง
เดี๋ยว กบนั่นละ แต่ว่ามันแห่งคิดว่ามันถือตั้งแต่ลูกแรกแล้ว มันแนมบ่ถนัดมันอยู่ใกล้แน่ก็เลยสีซ้ำให้มันมั่นใจไปเลย ยิ่งซ้ำมันบ่ถือเลย นี่นั่นถือทั้งสองลูกเลยบาดนี้ เอ้า โอ้ยพอลุงเลย เอาแนวใด
ลากเลยบ่เป็นหยังดอกบ่หลุด ทำไปถือสองดอกซ้ำนี่ โอ้ยหากินลำบากเด้อพี่น้องเอ้ย ใหญ่อยู่
ตัวงามอยู่
ขนาดถือดอกหนึ่งเพิ่นยังบ่ฮู้สึกอยู่ เพิ่นเอาแต่เสียวเพิ่น
เป็นจังไดบ่ได้เข้าเลือกแข้งได
ถือขาถือแข้งทั้งสองโต้
เออเอา เป็นจังได
เอ้ยอยู่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
เอ
เออ
อ ถือขาทั้งสองอันเลย
ตัวงามอยู่
ตัวงามอยู่ครับโอ้ย
นั่งสมง
ฝีมือ
นั่งสมงหนึ่งสามคน
กล้ องนั่น ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ยกล้องใส่หัวนั่น อย่ามันลอกแลกลอกแลก
นั่งสมงหนึ่งสามคนนี่ได้กบหน่อยตัวหนึ่ง จังคอยไปรุ่นสาใหม่อีกพี่น้อง
ตัวนั้นมันขาว
ถึงพ่อลุงยิงได้บ่
โอ้ยมันใกล้แห้งโพด
อุ้ยดีกว่าบ่ได้ยิงได้นี่เสียดายมัน
เอาถ่ายเด้อ
เออ กบขึ้นไต่ข้างพี่น้องเอ้ยสิให้ลุงกัญญายิงส่งมาถึง เดภูลงไปมันสิไปสู่ออโต้กบ เสียงด้วง อุ้ยขวมน้อยนึงซ้ำอีก ยัดเข้าไป
นัดเข้าไปเดี๋ยวก่อนเอาอีกก่อน
บาที่โจกเต็มใส่ลูกผู้โลดบ่ข้าบ่ถือกระซ้ำเลย
ถือแล้วที่นี่ถือแล้วถือแล้วกาถือแล้ว ยิ่งไปมาแล้วนี่ โอ้ยยังก็บ่ได้ทำเลย ตัวนั้นบ่จะไปถือได้แท้
บ่ฮู้แล้ว
ดูนี่น่ะปลาดุก
มันจังได โอ้ยมันขวม ต่ำลงอีกหน่อยนึง
เอาแม่บ่จุก อ๋อที่นี่ กล้องเห็นบ่ล่ะ คือตัวน้อยแท้
เห็นอยู่ ผู้อยู่ไก่มันอันนี้แห้ง
ถือแล้วที่นี่
บ่ถือบ่มุดแค่แน่เด้ โอ้ยห่างแห้ง เออยังห่างอยู่
ไปคนเจริญแห้งสามดอกแล้วยังบ่ไก่อยู่
กบมันแนมหนา ผู้อยู่ในกล่องแล้ว โอ้ยบ่ถือ
เนี่ยคือถือขาแท้
บ่ เอาลูกผู้หุ้มไว้อย่าให้มันมุดลงได้
แบบนี้คิดว่าเบิดสุดอกเว้ย
ท่านนี่สิปอนผู้ลงมึงเด้อ
นั่นถึงเลยที่
บ่ถึงเด้อ ผู้บ่สุด มันอยู่ไกลแห้ง
ไปด้านล่มคิดว่าจะถือเก็บมันสิเขาก้างดอกมัน
เอาเบิ่ง โอ้ยขวม ยิงพาเข้าไปเลย
จะได้เป็นยิ่งเขาก้างนั่นน่ะยังปัก
ขวมเบิดมิแต่ผู้ขวม ต่ำลงหน่อยนึง ยิ่งระยะใกล้แน่พี่น้องมันอยู่คนละพังกัน ยิ่งแบบเผา
กูแบบที่นี่ละมึง หัวแตกไปที่นี่
ระยะใกล้ไปแน่ มาขึ้นไก่ผู้นั่งติด
โอ้
โอ้ยบ่ถือ
ไปบ่ถึก คือจัด จำไว้ดอกนั้นเอาถิ่มเลย ตายหนาแห้งขนาดเลย
<laughs>
โอ้ย
บ่ถึง
โอ้กูอยากได้ดิ
โอ้ย ขึ้นบันไดบัดนี้
เอาลูกกูมามันกำเตี้ย
โอ้เดี๋ยวพุ่น
มันจะขึ้นหัว
มุดไปขึ้นพุ่นแล้วบัดนี้
มันเจ็บจีหล่ะ
เดี๋ยว โอ้ย สั้นหลายก็บ่ถืออีกคือกันบัดนี้ โอ้ย
ตัวนี้ละ
แบบบ่ได้ตั้งหลักเลย นี่ก็ ยิ่งลอดใต้งาไม้เด้นี่
นิ่งๆในหัวนั่นกล้อง
โอ้ย มัน กองมันสิรอดนั่นงานั่นหน้างาผาขา กันสิย่อขวมมันก็ขวมหัวกันดูดลงใต้มันก็อันนี้ ลูกปูไหลลงไปหัวใส่ โอ้ยลูกปูก็ล้มแห้งฮะ โอ้ย พูด พอลุงเอาแม่
มันถือตัวนั้น
ถือตี
เห็นเป็นลุงสิแก้ผาแล้วเอา
บ่แม่น มันสิเข้าหู <laughs> โอ้ยยังสิไปเด้ใส่อยู่
ไปเอา
ไปเอา
เอาถือว่าจังไหนออกว่าจังไหน
นี่มาจับงาไม้นี่ เดี๋ยวสิซ้ำอีกลูกนึงไว้เลย นี่เอาสองลูกนั่นนะงาไม้จับเอาเลย บ่ต้องลงยาก บ่ มันมีหากไม้ใหญ่อยู่หันอยู่ผู้ลอยไปแล้ว โอ้ยลูกผู้เจ้าขาวผู้
ลายแห้งพูดด้วย
อันอยู่ใต้งาไม้นั่นละนั่นน่ะ
เขาเดียวลงอยู่ โอ้โห
<laughs>
ได้หินแล้วไปได้ไงไปนั่งได้
ลงไปเหยียบหากไม้นั่นพ่อลุง นั่นละหากไม้นั่นให้เหยียบใหญ่อยู่
ให้หนาแห้งสวนเดียวลูก
ป้าเขาไปเบิ่งไกลๆก็บ่ได้ดอกพี่น้องมันหกโพดทั้งหลัง เบิ่งใกล้ๆเอา โอ้ยบ่ทันมันเด้
ท่านก็จะแก้ผาลูกเอามัน เนี่ย เอาหลวงปู่ขึ้นมาถูกจังไดจังจะหายแก
โอ้ย เอา
ของบ่โตก็ถือสันหลังมัน
เออ
เห็นพวกมันเสียมันขึ้นไว้
สองดอกพี่น้อง จังค่อยได้ จังค่อยไปลุ้นกันสาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งสานี่พี่น้อง ลุงกันยากับบ่าวที่โจเพิ่นนั่งแล้วเพิ่นมาหาข้างนี่ พอเวลาไปหาสาอื่นบ่มี ต้นลงจากโตลุง
ตัวนึง
โอ้
ตัวนึงแต่ว่าน้ำเพี้ยนๆว่ามันสิมีเพิ่มอีกบ่เท่านั้น
มาทางนี้เพิ่นนั่งรอกันข้าวหนึ่งแล้ว จังคอยถ้าเบิ่งบ่ต้นยิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิขึ้นให้ยิ่งบ่
ดินมัน เห็นไหมมันกาดอยู่ในน้ำจริง
ไม่ขี่มาจากพังมาหาน้ำ
บ่สี่แล้ว
เลยไปต้องสะแบงมา
เห็นแต่ไม้ในน้ำจริง
เลยไปต้องสะแบงมา
ต้องจะได้กันแห้งๆนี่
เออให้มันค้างอยู่รอพังน้ำนั่น
ใบใหญ่ใบเหลียงบ่
เออไปไงไปเหลืองแล้วก็
พูนพูนพ่อลุงใบใหญ่ใบเหลียงทั้งเว้นออกพูนใต้พุ่มน้ำ
ใส่พุ่มน้ำ แล้วก็มีไม้อันหนึ่งเดียวลงมาเห็นบ่ไม้อหย่าง ไม้ที่มันยิงลงมาหาน้ำน่ะ
ไม่พาดพังนั่น
ไม้พาดพังน่ะ อยู่ในไม้เลย
เห็นบ่ใบสะแบงนั่น ทั้งเว้นออกน่ะนะ
ก็ว่าเบิ่งดีเนี่ยก็บ่เห็นพ่ออันดอกเว้ย
เห็นไหมบ่
จะเห็นไม้บ่แน่ไม้ก่อนเบิ่งไม้
ไม่ ขางใบสะแบงประมาณศอกหนึ่งนั่นในพาดพังกายลงมาหาน้ำ
บ่เห็นฮอดใบสะแบง
โอ้
เป่าใกล้กัน
นั่นแม่ อู้
นี่ก็หูอยู่มันใบสะแบงใบใหญ่หูอยู่นั่น
เออ
จะเห็นไม้บ่บัดนี้
เห็นตีที่มีหยัง
กบเอาใกล้ข้างกายไม้เลย
โอ้ยตัวนี้โอ้ยพุ่นพุ่น
โอ้ย แน่อย่าติ้งคิงถอยตี ถอยเฮ็ดหยัง
บ่ถอยมันสิเห็นจังได๋มันบ่ได้ยิงบ่ได้เด้มันบังเบิด
เอา มัน
ก้มลงที่ว่าที
กันคนลุกมันก็ต้นลงทันทีมุดทันที
มันบ่ได้มีบ่ยิงเขาเด้นี่
เอาเดี๋ยวบาติโจจะยิงได้บ่นี่ใต้พ่อลุงนี่เห็นบ่นี่ นี่ในป่องรอในขอนนี่
บ่เห็นเลย
นี่เดี๋ยว โอ้ยข่อย ผัดเอามือมาถือกล้อง นี่นะในป่องรอหมองขี้ดินลุบๆเห็นบ่ในพังน่ะ
ซื้อเพิ่นพอดีบ่
ซื้อเพิ่นนี่ละใต้ข้างที่ตกไม้กาดนั่นเห็นบ่ไม้เงี้ยลำใหญ่ อ้ามองกล้องอยู่นี่
เห็นอยู่
เออ
เห็นอยู่แต่มันบัง
บังแน่อยู่แต่ว่า มันแห่งสีมีเปอร์เซ็นต์อยู่ข่อยครับกล้องผัดอยู่ในมือเอากล้องมาถือ
ข่อยอยากยิงตัวทางในอยู่
<laughs>
ตัวใหญ่กว่ากันอยู่
เออต้นนี้บ่ใหญ่เท่าใดดอกต้นนี้ เดี๋ยวบาติโจสิเป็นคนยิงครับ พอเวลาผัดเอามือมาถือกล้องว่าสั่นพอดีเลยตีอยู่ระยะหวังผลซ้ำอุ้ยเต้นขึ้นพังเดี๋ยวจังค่อยซ้ำอีกทีนึง ซ้ำเทื่อสอง พอลุงหาสองทางงั้นสิยิงตัวพุ่น
เดี๋ยวได้บิดต้นนะเด้อ
แต่งเอามันบ่แค่ดอกแนมเบิ่งมันบ่แค่หรอก
กดบิดขางไป ตกต่ำ
แต่งเอาดีๆ มันตกใจมันเลย
โอ้
เอาไหม
เอากบจะหายอยู่
พอเวลาอยู่ไกลกูมูตีแต่ว่าแห่ง มือผัดถือกล้องพี่น้องเอ้ย กันเสียวกล้องไปเสยหัวกบก็สิตื่นมุด มันก็สิบ่ได้ยิงเลย เลยรอจังหวะก่อน
ตั้งสติไว้ดี
โอ้
ยังไกลอยู่
ตั้งอยู่
ยัง
ยัง
เอาตะกล่องใส่หัวเลยพ่ออ้น กล่องใส่หัวเดี๋ยวว่าโจงยิงก่อน ให้ข่อยยิงตัวนั้นก่อนถอยออกยิงตัวนั้นที่หลัง
ตามันเดือ
เดี๋ยวเสียวกล่องใส่หัวเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ น้ำเบิด
เอากล่องใส่หัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
กล่องใส่หัวเลย เปิดกล่องข้างใน
ให้ตัวนั้นนี่มา
กล่องใส่หัวก็บ่ได้ตั้งกล้องสำดอก จักสิเห็นบ่ อุ้ยบิดโตแห้งแท้ นี่เอาพอลุงยิงตัวพุ่นซะ ฮะ
ยิ่งได้บ่ตัวนั้น
อุ้ยเอา
เจ้าก็ยิงที
แต่ที่นี่กบบ่ถึง ผู้ข่อยก็เปลี่ยน
เดี๋ยวบ่ที่โจสิยิงโตอยู่พังขังเว้นออกเด้อพี่น้องเด้อ หมุดบ่บ่แม่นบ่แม่นลอยออกข้างนั้นตัว ลอยออกข้างเว้นออก เดี๋ยวเสียวกล้องใส่หัวอีกพี่น้อง
เอาเลยเด้อเด้อ
เอาลุงกัญญาสิเป็นคนยิงครับ เปลี่ยนกันยิงเลย
โอ้ยใส่ออก
ระยะใกล้ เอาได้เลย สองโต
ผู้ข่อยเปิดเด้อผลผู้บอกว่า
เอาลูกฟูผุนหูเพราะว่าฝนตกพี่น้อง ฝนตกวังหันก็เฮ็ดให้ ผู้มันผืด แล้วก็ผู้บ่ทันได้ยิงนี่หูผู้สิผืดแล้วมันก็สิยิงบ่ใครต้องเป่าเท่าใด ลงข้างนั้นเลยติลุง
เดี๋ยวลงกลางนี้ละ ทางนั้นเอาบ่ได้ดอกจอไม้เคลียร์มา
มันน้ำบ่เลิกเด้นั่นน้ำบ่เลิก ลงไปในพังไปโอ้ย มันลง
เดี๋ยวยังผู้ขอมาก่อนเดี๋ยวก่อน
มาพี่ก่อน
ใจเย็นๆ สิมาพี่แม่ไปลงผุนมันคนขา จุกๆเดี๋ยวตัวนี้ก่อนเอาตัวมันสิได้ก่อน
ตัวนี้ระวังมันยิงเขาหนาบ่บุหนังขาดบ่
หาบ่หาก็ถือคักหรอก
เอา
เอ้ย เอา กบเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ กบอ้วนด้วย กบอ้วนอยู่เอา
อ้วนอยู่บ่
อ้วนอยู่
มา
เอาอันนี้มาเท้าเอา
เอา
ใบโจกมาใบโจก
ภูมาเท่าให้เพิ่นเนี่ย
เอาไหม
เอาใหม่มาเท่าให้เพิ่นเนี่ย โอ้ยตกพัง
ไปได้ไป ตั้งหลังเลย
พี่เข้ามาแล้วพ่อลุง
นั่นละ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอามาให้ทีนั้นถึงบ่มีไม้
นี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาใกล้แล้ว
ลอยลุยลอย
นี่เข้ามาใกล้พ่อลุงแล้ว เดี๋ยว
บ่มีไม้ยังว่าหนาจะเอาไม้มากันแน่หัก
โอ้ยหากินยากมื้อนี้
หากินยากจริงๆ
มาพอฝนอีกต่างหาก ตอนนั่งก็ถือแดดแดดไปแดดมาฝนตก
ผมลง ว่าบ่ถือเลยเด้
ปูไข่ ตัวนี้หน่อย
คันแม่นว่า
แล้วก็
มันอันนี้ คันแม่นว่ากบแม่ออกมาตืมกันแน่มันก็เสียนี่อยู่กบแม่ตัวใหญ่ๆมันอยู่ในหูถ้ำเบิด
ยิ่งขี้แตกขี้แต้นเบิด
มันบ่แม่นว่าบ่มีกบเด้กบมันอยู่ในถ้ำ อ้าว
เดี๋ยวลูกเจ้า
ข้างาใหม่สำเร็จ
บ่ข้าหรอก
ใส่มา
โอ้ยหลวมเจ็บ แต่โดยตัวรุ่นเดียวกัน
กบโคก
มันจะกบเมีย
กบโคกของโน่น
มันจะกบเมียกบโคก
กำลังเป็นสาว
กำลังเป็นสาว กำลังเป็นสาวแต่คนมีบุญแล้วล่ะมาใกล้อันเดียว มาใกล้จัวมาแบบตัวขึ้นลงขึ้นลงบ่ได้
ไป จังคอยไปรุ่นสาใหม่อีกพี่น้อง สานี่ได้สองตัว
โอ้ยข่อยเห็นสัตว์ดีๆมันใกล้ข่อยได้ยิงสิ
ยิ่งโลด
ตั้งไว้แล้วนี่
ตาแนมเห็นอยู่ป่ะนั่น
เนี่ยเห็นแต่ตาน้อยๆมันยิงบ่ยิงบ่มีบ่ยิงเขาเลย
เอา
เดี๋ยวข่อยมีบนยิงอยู่เดี๋ยวข่อยยิงบ่
มันอยู่ใกล้ผู้อยู่ใกล้ผู้อยู่ใกล้มันมีเปอร์เซ็นต์กว่า
มันบ่มีบ่ยิงนี่
อ้าว
ก็บ่ถือคือเก่า เสียไปหยังเนาะมันบังเบิดเลยเด้อถ้าเบิ่งเด้อ เสียงเด้อ
เสียงดวงไปเบิ่งตี
มันนั่งหม้องเก่าพอดี
ผู้ยิ่งใกล้มันมีโอกาสบ่ถือหลายกว่า
น่ะยัง
ยังอยู่
โอ้ยมันเข้าหูก็บ่ถือเว้ย
บังกบไปข่อยยิงไปบ่ถึงเลย
ยิงจังได๋จังสอดออกบ่ได้บ่ได้ มันบ่มีบ่ยิงเลยบ่เห็นเลย เห็นแต่ตาน้องเดียวคันยิงออกจังซั่นมันก็ออกจังซั่นคือเก่า
นั่นได้แล้วได้แล้วเอาเลยอุ้ยหักลูกผู้ของงามไหม ยิ่งบุกป่าพี่น้องระวังลูกผู้หัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ
ย่านเขาบ่ฮู้ว่ากบ
เออ
อุ้ยน้อง
โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัว
ตัวใหญ่ยังวะ
ว่าแต่ตัวน้อย
โอ้ยดูดลูกสามลูกสี่ลูกก็บ่ถึงสองลูกเอ้ยพี่น้องเอ้ยนั่น
ว่าสิให้ผู้อยู่ไกลยิงมามันก็เสี่ยงดวงแล้ว
ไปเลย เสียงด้วงผู้กันนี่ก็บ่เห็น
มันยิ่งยากเนี่ยพี่น้อง ฝนก็ตก ฟูก็พืด ว่าสิกลับบ้านพอดีมาพออยู่รอทางลาดย่างก็เลยได้นั่ง เบิ่งรถก็แล่นหลาย จังค่อยไปรุ่นสาใหม่อีกพี่น้อง
ปล่อยรุ่นสามัยเด้อพี่น้องเอ้ย
สานี่ได้ตัวเดียวเท่านี้ล่ะเพราะมันต้นลงตัวเดียว ไปเบิ่งสาใหม่ข้างหน้าอีกก่อน มันใกล้ผู้ใกล้มันสิเสียงแฮง
เจ้าแก่ผ่าต้นมาดูเลย
มันสิถือบ่เท่านั้นละมือมันสั่นแล้ว
เฮ็ดจังไดครับ นี่ก็ว่าสิถึงตัวใหญ่
เอาเร็ว
แก่ผ่าต้นเลย
<laughs> ลงเอา
แก่ผ่าต้น
จังไดมันก็ได้ลงเอาเลยละ เอาเลยลุง
มอง
<laughs> ให้แต่มันถือไว้ เอาเลย
เจ้าแก่ผ่าต้นเลย
มันมีตัวเดียวนี่ละ
ตัวสุดท้ายจำได้
เออ พูน
นี่เป็นเรื่องบ่เราเว้ย
ใจเย็นๆนี่จะขึ้นไปเงี้ย
นั่นละลงในบันไดนั่นละ
ไปกันได้
นั่นละลงตัวนั่นละ
เวลาขึ้นบ่ยากเดี๋ยวจะดึงขึ้น
เออลงมันบ่ยากได้จับขันนั่นนั่นลงเลย
บ่แม่นเที่ยวในการเผาถึงอยู่บ่ล่ะเว้ย
บ่ได้ลูกกบใหญ่ๆลูกฟูน้อยๆมันสิอันนี้เสียของ
เดี๋ยวข่อยดึงขึ้นดอก ข่อย
เอาเลย
แล้วรอว่าเจ้าแล่นได้เลย
ยังแต่หายาก
เลือกจิตว่า
เลือกมันบ่มีปัญหาดอก นั่นลูกผู้จมอยู่หันละจะรออยู่นั่น ส่วนหอบไต่ต่ำๆโลดหอบขึ้นหา หอบ กำโมโต
โอ้ย อุ้ยที่กั้นถึงหัวมัน
ส่งขึ้นให้เบาทิศโจกเลย
โอ้เป็นทั้งนี้ ถึงมาหาคน
โอ้ย ไปอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง
นี่ไล่อ่างไทยเลย คนหนึ่งสิไม่ยอมเจ้าอย่าเป็นห่วงเจ้า เอาเจ้าเอาไปก่อน
เป็นจังได
เอาเลย
เออ
เดี๋ยวจะถอดหิน
โอ้
เอาไปเลย
ตัวใหญ่
ไง เอาสู้งามเนี่ย
<laughs>
พอลูกเอาจีวาน้ำลึกเจ็ดยืดยางมือบ่เห็น
เออ ได้ตัวใหญ่จังสิขอท่า
ล่ะนั่งครับ นั่งรถตึบ
เดี๋ยวก็จังคือสิ ได้พอเท่านี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวก็สิไปแบ่งกบกันว่าสิได้ ไปปนผู้ละจักโต ไปปั่นกันอยู่เถียง อยากให้เห็น พี่น้อง นี่ เห็ดปวกไก่น้อย ออกเลาะเถียง
งามผลเนาะ
เป็นสายไปเลยนี่ งาม คันแม่นว่า
หลายกว่านี้ก็สิ
มีเวลาเนี่ยจะน้อยก็
คันบ่ค่ำก็สิเก็บแกงที
โอ้ยค่อยๆเก็บไปก็แกงแซ่บผู้เด้อพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยไหม เป็นผงเลย เบิ่ง
ฮะเบิ่งเห็ดปวกกันหน่อยแล้วก็มาเบิ่ง
เอา เดี๋ยว
กบ
สิได้ปั้นกบกันก่อน ได้ผู้ละจักตัว
เป็นจักตู้ แต่ผู้ละสองตู้อยู่
เอา
สองตู้
จับใส่ถุงเลยว่าที่เจ้าถือถุงสองถุงนะ ป้อนใส่ถุงมันจังบ่เสีย
เอาอันนี้เอาไว้นะกระถุงเที่ยวเนาะ เอาให้เล่าก็ได้ตัวหนึ่ง
ใส่ถุงเที่ยวเอาผู้ใดก็เอา
เ
บ่อันนี้ดอก
ดี๋ยวออกมาก่อน
แบ่งกันไป
แบ่งกันไปให้เราไปกินไป ถุงเที่ยวล่ะ
ไอ้แน่แต่
โอ้ได้ 5 6 7ตัวแต่เด้อพี่น้องเอ้ย
ได้
ไว้พูดออกผมนั่น <laughs> ตัวนี้อันเป็นต่อกัน
เออ
ตัวนี้ไป
เออ
ตัวนี้ไปได้ทีละสองตัวดอกครับ 6 ตัว
ได้ผู้ละสองโต
6ตัวซ้ำนี่ก็เลี้ยวแรงพี่น้องเอ้ย
พอได้ไปปนอยู่
นี่กลัวฉีดักอยู่น้ำกรุงเทพอยู่ดอก ให้กำลังใจอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยผม
ก็ได้ซ้ำนี่ละ พอได้กิน
พอได้กินให้กำลังใจผู้
มายิ่งมื้อนี้ก็ได้ผู้ละสองโตพี่น้อง
ให้ได้หายลูกหายไผ่ผู้อยู่ใกล้ๆเลย
จังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อพี่น้องเด้อ
ให้กำลังใจอยู่พวกผม
อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ลำด้วย
สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
ทนเอา ทนเอาทนเอาสวัสดีครับ เอา
<laughs>
<laughs> ให้ลำรวย